สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้หูสุขคนนะคะนะ มื้อนี้ตำข้าวปุ้นอีกแล้วจ้า ผักกะ เต็ม ถาดคือเก่าจ้าผักกะมีงามบ่พี่น้องงามบ่ ดอกอัญชัน กินได้เด้อค่ะเด้อกินได้กินกับตำบักหุ่งได้ ผักใส่แง่งคือเก่าจ้า ผักกระถินขางหัว ใบหัวเสือจ้ะใบหัวเสือแล้วก็มีกะหล่ำ แล้วก็มีนี่จ้า หมูแดดเดียวจ้ะเฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อนี่เฮ็ดเองจ้ะ ไปนี่แล้วก็มีไข่ทรงเครื่องสองลูกนะคะ ไปไปกินกันเลยจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะเนาะ อ่ะคือน้ำลายไหม น้ำลายก็แตกสวดๆมาจ้ะมา ไม่กินน้ำกันจ้า กินหยังก็บ่ซวงบ่เศร้าคือกินอันตำบักหุ่งตำซั่วนี่แหละจ้ะ อืม อืม มื้อนี้ตำเผ็ด เบิ่งสีสัน ถ้าตำข้าวปุ้นแล้วมันสิบ่ค่อยมีน้ำปานใดเด้อพี่น้อง ครึมๆจ้ะ คือฝนสิตก มีข่าวว่าพายุสิเข้า แต่ว่า จักสิมาบ่บุลูกนี่แหม มือล้างเลยเด้อค่ะ ล้างเรียบร้อยล้างสะอาดสะอ้าน เราต้องล้างให้เนาะหยิบของใส่ปากเจ้าของเราต้องล้างสะอาดเนาะค่ะเนาะ กินมือคือเก่าล่ะค่ะ กินช้อนบ่แซ่บดอกต้องกินมือ หยวมมือนี่แหละ อืม ใบหัวเสือหอมหอม ผักสะแงงก็หอมค่ะ เก็บเอาอยู่หน้าบ้านคือเก่าล่ะ ดอกบักใหญ่ งาม ปอกไข่ก่อน ไข่ส้มเครื่อง ไปซื้อกับเจ้ามาค่ะ บ่ได้เฮ็ดเองดอก เฮ็ดเองบ่เป็น โอ้ยสิมีเสียงรถแล่นเด้อค่ะเด้อ ใกล้ถนนคือเก่านั่นล่ะ ดีนะรถขายของบ่มา ถ้ารถขายของมาแฮงสิโอ้ คักปานนี้ยังวะ กินผู้เดียวคือเก่าล่ะค่ะ อืม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ฝากถึง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้บ่มีคลิปเฮ็ดผมลงก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ มันบ่ค่อยมีลูกค้า คนก็บ่ออกจากเรือนจากซานกัน เงินทองก็ประหยัด เนาะเฮ็ดผมมันก็บ่แม่นสิ่งสำจำเป็นสำคัญปานใดเนาะ เพิ่นก็เอาเงินไว้ ซื้ออยากซื้อกินน่ะนะ อืม รถขายของมาแล้ว อืม คลิปนี้ก็สิมาเว้าคุย กับ เอฟ ซี นะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาก็ดี ก็ขอบคุณหลายๆ ก็เข้าใจอยู่ดอกเศรษฐกิจคุมื้อนี้แหม อืม บ่ว่ากันดอกหวะ อึดเงินอึดทองกัน มีก็ไว้ซื้อกับข้าวกับปลากินเนาะ ประหยัดกัน อันแน่บ่จำเป็นก็บ่ได้ซื้อบ่ได้จ่ายแหล้ว บ่ว่าไผ สระผม สระเองก็ได้เพราะว่า อืม สระบ่ได้ก็ได้ดอก จักสิงามไปไสเพราะว่า แถวบ้านนะแถวบ้านต่างจังหวัดหั้นนะคนเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ค่ะคนเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่บ่แม่นว่าบ่มีไผเฮ็ดเลย อืม แต่พูดถึงส่วนมาก ส่วนมาก อืม ส่วนมากจะประหยัดกัน อืม ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปกินคลิป ไปหันมานี่สะก่อนนะคะเนาะ ถามว่ามีบ่ลูกค้ามันก็มีอยู่หั่นแหละ แต่บ่หลายส่วนมากก็สระใด อืมสระซื่อๆสระเป่าสินะ มันก็บ่เป็นแต่ลงคลิปให้เบิ่งเนาะมันก็ พื้นๆน่ะนะ ใบหัวเสือ หอมพี่น้อง อีหลี มะเขือคืน หมูหุ่งกรอบกรอบ ไปกินรสชาติแบบ เผ็ดเปรี้ยว หวานหน่อยนึง น้ำตาลบ่หลาย อืม ผักกระถินเก็บอยู่ข้างหัว บ่ได้ซื้อจักอย่างเลยค่ะเด้อ อืมว่าไปก็กำลังมาซื้ออยู่ค่ะ ดอกอัญชันนี่ก็ขอเพิ่น อยู่บ้านบ่มีดอก มันก็บ่หวงดอกค่ะ บ่หวง เอาเลยเพิ่นว่า ญาติๆกันนี่แหละ อืม โดนแล้วค่ะสิขอลาแล้ว สิไปกินต่อหลังไมค์เนาะค่ะเนาะมันสิโดนไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ ไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าเนาะค่ะนะ สวัสดีจ้า